N-ai răspuns la telefon, no problem, te scot pe balcon.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ V88 SK กระบะเกรด A สาขาลาดบัวหลวงนะคะพี่ๆจ๋าใครที่มองหารถกระบะดาวน้อยผ่อนสบายๆนะคะ หรือว่ารถกระบะฟรีดาวนะคะ วันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะพี่ๆจ๋าก่อนอื่นเลยนะคะ เปิ้ลฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเปิ้ลนะคะ ทางช่องทางเพจแล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเปิ้ลขอนำเสนอนะคะเป็น Toyota Vigo นะคะคันนี้นะคะเป็นตัว Prerunner นะคะเครื่องยนต์ 2,500 cc นะคะคันนี้เป็นตัว E นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหารถกระบะที่เป็นรถบ้านนะคะ การใช้งานน้อยนะคะแล้วก็มีรับประกันหลังการขายนะคะเปิ้ลแนะนำที่ V88 SK สาขาลาดบัวหลวงเลยนะคะพี่ๆจ๋าตอนนี้นะคะเรามีด้วยกันทั้งหมด 3 สาขาแล้วนะจ๊ะสาขาที่เปิ้ลอยู่จะเป็นสาขาที่ 3 แล้วนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถ ปี 2014 นะคะเป็น Toyota Prerunner นะคะคันนี้เป็น TRD แท้เลยนะคะพี่ๆจ๋าเป็นตัว TRD Sportivo นะคะคันนี้สวยมากๆเลยนะคะการใช้งานน้อยด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะเปิ้ลแนะนำเลยนะคะว่าคันนี้สวยมากจริงๆนะคะคันนี้นะคะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโลโก้ Hilux Vigo นะคะเป็น VN Turbo นะคะมีบันไดข้างนะคะสามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับแม็กแท้เลยนะคะพี่ๆจ๋าเป็นแม็กแท้จากศูนย์เลยนะคะเป็นแม็ก TRD แท้เลยนะคะเปิ้ลขอย้ำเลยนะจ๊ะเป็นรถบ้านการใช้งานน้อยนะคะติดมาด้วยสติกเกอร์นะคะเป็นสติกเกอร์ตัว TRD Sportivo นะคะตรงนี้สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าคันนี้นะคะความพิเศษของคันนี้นะคะนอกจากจะเป็น TRD แท้แล้วนะคะคันนี้นะคะจะเป็น หลังคานะคะเราก็จะติดเป็นหลังคาไฮดรอลิกให้ด้วยนะคะพี่ๆจ๋าสามารถเก็บของได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวเปียกเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะไม่ว่าพี่ๆท่านใดนะคะที่จะเป็นอาชีพค้าขายนะคะหรือว่าเอาไว้ใช้งานนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะมีกล้องมองหลังด้วยนะคะมีบันไดหรือว่ากันชนท้ายด้วยนะคะพี่ๆจ๋าสามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะใครที่อยากชมภายในของเจ้าคันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ในส่วนของภายในนะคะมาในโทนสีดำล้วนนะคะ วันนี้นะคะแสงอาจจะไม่ค่อยสวยนิดนึงนะคะ เปิ้ลต้องขออภัยด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มกดนะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ความพิเศษนะคะ ตรงนี้ก็จะมาในส่วนของลายที่เป็นลายของ Kevlar นะคะพี่ๆจ๋าสวยมากๆเลยนะคะ เป็น Kevlar แท้จากศูนย์เลยนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลาย Kevlar เหมือนกันนะคะพี่ๆจ๋า ความพิเศษของคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่ใช้งานน้อยนะคะ ดาวน์น้อยผ่อนสบายๆเลยนะคะ การใช้งานคงทนแน่นอนนะคะ รถของเรานะคะจะเป็นรถปีใหม่นะคะ จะเป็นรถปี 2011 ขึ้นทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ คันนี้เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเร่งเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยนะคะพี่ๆจ๋า สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่ชอบรถเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์เช่นเคยนะคะ ขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะพี่ๆจ๋าไม่ว่าจะเป็นพี่ผู้หญิงหรือพี่ผู้ชายนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีลาย Kevlar ด้วยนะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ ขออภัยในแสงด้วยนะคะพี่ๆจ๋าคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะมีลาย Kevlar แทรกมาตรงช่องที่ติดกับ CD นะคะพี่ๆจ๋าเครื่องเล่น CD ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ มาดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังอย่างดีเลยนะคะ เป็นเบาะหนังเดิมๆที่มาจากศูนย์เลยนะคะ คันนี้นะคะมีปักโลโก้ TRD ด้วยนะคะพี่ๆจ๋าในส่วนของเบาะนะคะ ก็ยังแอบมีลายของ Kevlar ด้วยนะคะ คันนี้สวยมากๆจริงๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับใครที่อยากรู้ราคาเจ้าคันนี้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะมาบอก ราคาของเจ้า Toyota Vigo คันนี้กันนะคะพี่ๆจ๋า รีบโทรมาจองออนไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าหากใครที่ชื่นชอบนะคะ เปิ้ลเปิดจองออนไลน์อยู่ที่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นมากมายนะคะที่ V88 ทุกสาขานะจ๊ะ สำหรับราคานะคะของเจ้า Toyota Vigo คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าเพราะว่าเป็นรถปีใหม่นะคะ เป็นตัว Prerunner ยกสูงนะคะ แถมเป็น TRD แท้ทั้งคันด้วยนะคะ ดาวเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะ หรือสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เครดิตดีนะคะ คันนี้ดาว0บาทไปเลยนะจ๊ะ หากใครสนใจนะคะ โทรเข้ามาหาเปิ้ลได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0888601734 นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ของสำนักงานนะคะ 0874512222 นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ